หยุดซื้อเรือดำน้ำได้ไหม ไม่เอาได้ไหมเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์คำถามก็คือเขายังเดินหน้าต่อไหมก็เดินหน้าต่อซื้อเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ ถามว่าสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เราควรที่จะมีการซื้ออาวุธต่อไปไหม ล่าสุดกำลังจะซื้อ F-35 ประเทศเราไม่รู้จะรบกับใครครับแน่นอนอาจจะมีวิกฤตยูเครนรัสเซีย แต่ถามว่าวันนี้วิกฤตตรงหน้าสงครามของประชาชนที่จะต้องจัดการโรคร้าย เศรษฐกิจเนี่ย รัฐบาลนี้แก้ให้กับพี่น้องประชาชนไหมไม่แก้เลย เขาไม่ฟังในสิ่งที่พี่น้องประชาชนกำลังเรียกร้องเขาไม่ฟังในสิ่งที่พี่น้องประชาชนกำลังทัดทาน เขาเดินหน้าเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับพรรคพวกพวกพ้องตัวเอง ตั้งแต่ชายคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีเขากู้เงินไปแล้ว 8.1 ล้านล้านบาท 8.1 ล้านล้านบาทเอาละกู้ถ้าเกิดมันจำเป็นต้องกู้ก็กู้ แต่คำถามก็คือ 8.1 ล้านล้านบาทเนี่ยเงินถึงมือพี่น้องประชาชนเท่าไหร่ เงิน 8.1 ล้านล้านบาทแก้ไขเศรษฐกิจปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนได้จริงหรือไม่ผมเชื่อว่าทั้งหมดนี้พี่น้องประชาชนสัมผัสได้ด้วยตัวเอง นี่คือความล้มเหลวของชายที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาคนที่เป็น หัวหลักหัวเรือหลักในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แก้ได้ไหมพี่น้องสามารถตอบได้ด้วยตัวเองไม่ต้องเอานักวิชาการมาพูดไม่ต้องกางสถิติให้ดูพี่น้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือแย่ลงตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องทุกคนตอบได้ด้วยตัวเอง เรื่องที่สองพอมาดูเรื่องการเมืองบ้าง เศรษฐกิจก็ห่วยเอ๊ะหรือเรื่องการเมืองอาจจะดี พี่น้องครับ ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี มีการ ดำเนินคดีกับประชาชนที่เห็นต่างทางการเมืองจำนวนมาก ท่านเชื่อไหมครับว่า ตั้งแต่ปี 57 ที่เขาเถลิงอำนาจขึ้นมาเนี่ย มีการใช้กฎหมายไม่ว่าจะเป็น 112 มีการใช้ 116 จัดการผู้เห็นต่างทางการเมืองมีการใช้พรบชุมนุมมีการใช้พรบคอมพิวเตอร์มีการใช้พรกฉุกเฉิน และอีกอื่นๆอีกจำนวนมาก มีประชาชนที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมากกว่า 3,000 คน เฉพาะปี 63 ถึงปัจจุบันถูกดำเนินคดีไปแล้ว 1,808 คน นี่คือตัวเลขที่เกิดขึ้นของคนที่เห็นต่างทางการเมือง คนคนนี้คือคนที่เขาต้องการเห็นบ้านเมืองที่ดีกว่านี้ คนคนนี้อาจจะเป็นลูกหลานของท่าน พี่น้องครับ ตอนปี 63 ที่มีการชุมนุมใหญ่ๆ มีการชุมนุมกันหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ผมเชื่อว่าในนี้เห็นชูกัน3 นิ้วเนี่ย อาจจะมีบ้างแหละนะที่ไปชุมนุมบ้าง อาจจะมีลูกหลานของเราบ้างที่ไปชุมนุมบ้าง เราอาจจะยังไม่มีคนรอบตัวที่ถูกดำเนินคดีก่อนหน้านี้ แต่วันข้างหน้า ถ้าพวกท่านยังตั้งคำถามกับรัฐบาล ถ้าพวกท่านยังเห็นแย้งกับสิ่งที่รัฐบาลทำถ้าพวกท่านต้องการจับการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชัน ท่านอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นได้เสมอ พี่น้องประชาชน คนทั่วๆไปสามารถที่จะถูกดำเนินคดีได้เสมอจากชายที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าว่าแต่พวกท่านเลย ผมเป็นสสเขาบอกว่าสสเนี่ยสามารถที่จะพูดในสภาได้ ก็หลายคดีอยู่ ถูกดำเนินคดีอยู่ไม่ใช่น้อย ทั้งที่เป็นการปฏิบัติหน้าที่
ตอนนี้กี่คดีแล้วครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้านับของเก่าบวกของใหม่ก็เกือบจะเป็น10 คดี แต่ นับเฉพาะที่เป็นสสนะครับ รวมกันตอนนี้3 คดี บางคดีเนี่ย เขาเรียกเงินเป็นร้อยล้าน ไม่รู้จะมีใครช่วยจ่ายบ้างเนาะ แต่ว่านั่นคือราคา ของคนที่ต้องต่อสู้กับระบอบแบบนี้ ถ้าเราไม่ตรวจต่อสู้ ถ้าเราไม่ตรวจสอบ การใช้จ่ายเงินงบประมาณก็ยิ่งแย่ การจับกุมคนเห็นต่างทางการเมืองก็มีมากขึ้น และอาจจะเป็นลูกหลานของเราก็ได้ นี่คือปัญหาของระบอบประยุทธ์ของระบอบประวิตรตลอด 8 ปีที่ผ่านมา การเมืองแย่ลงเศรษฐกิจ ขอใช้คำหยาบบัดซบ พอมาดูในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน ในเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐ พี่น้อง จะเห็นว่า ในช่วงตลอด 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมี การก่อตัวของธุรกิจผิดกฎหมายจำนวนมาก พี่น้องเริ่มสัมผัสว่าไอ้ยาเสพติดเนี่ยมันเต็มไปหมด หมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านพื้นที่หลายๆพื้นที่ยาเสพติดเพิ่มขึ้น บ่อนธุรกิจผิดกฎหมายเพิ่มขึ้น ถามว่าพวกนี้ มันมีสาเหตุมาจากอะไร มันมีสาเหตุมาจาก การที่ข้าราชการ ต้องวิ่งเต้นเพื่อเอาตั๋ว ไม่ได้ตั๋วไม่โต แล้วถามว่าจะเอาตั๋วเนี่ยจะทำยังไง ก็ต้องซื้อ ซื้อเนี่ยราคาถูกไหม ไม่ถูกต้องใช้เงินจำนวนมาก แล้วเงินจำนวนมาก เฉพาะเงินเดือนเนี่ยมันพอไหม ไม่พอ ต้องไปทำธุรกิจผิดกฎหมาย เพื่อเอาเงินเหล่านี้เนี่ยไปวิ่งเต้นซื้อตั๋วทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเลื่อนขั้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น นี่คือหัวใจสำคัญของระบอบประยุทธ์ที่ก่อให้เกิดระบบตั๋วมากมาย ตำรวจเข้ามาตอนแรกอยากจะเป็นตำรวจมีอุดมการณ์รับใช้ประชาชนอยู่ไปอยู่มาไม่ต่างกับอาชญากรอยู่ไปอยู่มาไม่ต่างกับคนที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย
เหลืออีก1 นาทีครับ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วถามว่าตำรวจดีๆ ตำรวจดีๆอยู่ได้ไหม กรณีของพลตำรวจตรีปวีณซึ่งทำเรื่องของการค้ามนุษย์ทำได้ไม่กี่เดือนจับคนได้เป็นร้อย สุดท้ายวันนี้ลี้ภัยยังจับปลาตัวใหญ่ไม่ได้เลย ถ้าเราปล่อยให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อถ้าเราปล่อยให้พลเอกประวิตร รับไม้ต่อจากพลเอกประยุทธ์ประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไรจะมีลูกหลานของเราอีกกี่คนถูกดำเนินคดีจะมีตำรวจทหารหรือข้าราชการน้ำดีอีกกี่คนต้องถูกลี้ภัย นี่คือปัญหาที่เรากำลังเกิดขึ้น สิ่งที่พรรคก้าวไกลพรรคฝ่ายค้านเราพยายามทำก็คือพอกันทีกับระบอบนี้ ไม่เอาทั้งนั้นกับประยุทธ์จันทร์โอชาหรือประวิตรวงษ์สุวรรณ สองคนนี้คือหัวใจของระบอบที่ปกครองประเทศนี้มาเป็นเวลานานไม่ต้องแตะไม้ต่อไม่ต้องส่งไม้ต่อเราไม่เอาทั้งนั้น ดังนั้นนะครับพี่น้องประชาชน สิ่งที่พรรคฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลเรากำลังจะทำต่อจากนี้ เราต้องการการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนในการทำงานของพวกเรา เราต้องการปักธงทางความคิดเปลี่ยนความคิดให้มีคนไม่สนับสนุนระบอบนี้ให้มากที่สุด แล้วเมื่อวันหนึ่ง เมื่อเรามีโอกาสไม่ว่าจะผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะผ่านการครบรอบ8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ระบอบนี้ มันสิ้นซากไปเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้เดินหน้า สร้างประเทศไทยที่ก้าวหน้าก้าวไกล ด้วยกันทุกคนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับนั่นก็คือรังสิมันต์ โรมพรรคก้าวไกลครับ